ของอนุกรมอนันต์ได้ว่าเราต้องเอามาหา Sn ก่อน พิจารณาจากค่าที่อาจารย์ให้มา แล้วก็หาค่า Sn มา พอหาค่า Sn มาเสร็จแล้วปุ๊บ เอามา take limit พอมา take limit ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าลิมิตที่เราหาค่าได้เป็นค่าคงที่ค่าค่าหนึ่งแสดงว่า อนุกรมตัวนั้นลู่เข้าสู่ค่าที่เราหาค่าได้ แต่ถ้าสมมุติว่าลิมิตของค่าที่ลิมิตของ Sn หรือว่าผลรวมที่เราหาเมื่อกี้มันหาค่าไม่ได้หรือว่าเท่ากับ infinity มันจะได้เท่ากับว่า อนุกรมตัวนั้นอะลู่ออก ถ้าหาค่าได้คือลู่เข้าถ้าหาค่าไม่ได้คือลู่ออก มาดูตัวอย่างตัวแรก ขั้นแรกคือเราต้องหา Sn ก่อนนะ Sn ว่ามันเป็นรูปแบบมันเป็นยังไง แล้วก็เอามา take limit แล้วก็พอมา take limit เสร็จแล้วปุ๊บถ้าหาค่าได้ลู่เข้า ถ้าหาค่าไม่ได้คือลู่ออก แค่นั้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำ ข้อแรกให้หา ให้พิจารณา อนุกรมต่อไปนี้ 1 ส่วนด้วย n บวก 1 กับ n บวก 2อ่ะ โอเค <coughs> ค่อยหาว่าอันเนี้ยพิจารณาว่ามัน ลู่เข้า หรือ ลู่ออก
Lagi bilang tengok.
ลู่เข้าหรือลู่ออก ขั้นแรกเราต้องมาพิจารณาเราต้องหาค่าของ Sn ใช่ไหมอ่ะหาค่าของ S1 ก่อน S1 มาจากไหน S1 มาจากเอาค่าของ A1 มาบวกกัน ซึ่งค่าของ A1 แค่แทนว่าตรงไหนที่เป็น n แทนค่าเป็น
เป็น n หนึ่ง
1 ก็จะได้ว่า 1 ส่วนด้วย
n บวกหนึ่ง
2 คูณ
อ๋อ
3นะยังไม่ต้องคูณให้มันอยู่แบบนี้ เพราะว่าถ้าเอาไปคูณมันจะไม่เห็น ต่อไป S2 หมายถึงเอา A1 มาบวกกับ
A สอง
A2 จะเท่ากับ A1 คือ
สองคูณสาม
1 ส่วน2 คูณ3 A2 อ่ะ
หนึ่งส่วน
1ส่วนด้วย
สามคูณสามคูณสี่
2บวก 1เป็น3คูณ
สี่
4
เหลือป่ะสามสองกับสามมากี่มันเนาะ
2กับ3นี่ข้างหน้านี้หรอหรือว่า
ไปแทนค่า อ่า
นี้ใช่ไหมนี่เอาแทนค่าตรงไหนที่เป็น
อ่า
n แทนค่าเป็น1
อ๋อ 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 โอเค
ต่อไป S3 ก็คือเอา A1 มาบวก A2 บวก A3 เขียนตรงนี้เลยนะ ตัวที่มันได้แล้วอ่ะ
สอง
2คูณ3บวกด้วย
สามคูณสี่
3คูณ4บวกด้วย
สี่คูณห้า
4คูณ5ซึ่งพอแบบนี้ อันนี้ เราสามารถแปลงให้ได้ว่า1ส่วน2ลบกับ1ส่วน3ดูซิว่าค่ามันเหมือนกันไหม ค่ามันเหมือนกันไหม
เป็น 1/5
เหมือนกัน เหมือนกัน1/6
1ส่วน5ยังไง
แล้ว1/2
1ส่วน6ค่าเหมือนกันไหม
ส่วนหก
อันนี้ได้ 1ส่วน6อันนี้พอเราคูณได้3คูณได้2 3 ลบ 2 ได้ 1 ส่วน6เท่ากันไหมเท่ากันอ่ะมาลองอีกตัวหนึ่ง
3 ลบ 2 เหลือ 1
อ่า
อันนี้1ส่วน3เดี๋ยวเขียนข้างหน้าก่อนนะ1ส่วน2ลบ1ส่วน3แล้วก็เอาไปบวกด้วยข้างหลังถ้าจะเปลี่ยนจาก1ส่วนด้วย3คูณ4ให้เป็น1ส่วน3ลบด้วย1ส่วน4ค่ามันเหมือนกันไหม
เหมือนกัน1/12
เหมือนกันไหมเหมือนกันแสดงว่าเราสามารถจัดรูปจาก1ส่วนด้วย3คูณ4ให้เป็น1ส่วน3ลบด้วย1ส่วน4ได้ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน2ลบ1ส่วน3บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน4บวก
1ส่วน 4
1 ส่วน4ลบ
1ส่วน5
1/5
1ส่วน5ดูว่าอะไรที่มันสามารถตัดกันได้บ้าง
ลบ1ส่วน3กับ1ส่วน3
อันนี้ตัดกับอันนี้ได้
7
อันนี้ตัดกับอันนี้ได้ แต่นี่มันจะเหลือดูสิมันจะเหลือตัวแรกกับ ตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบวกจนถึง Sn จะได้ว่า
1ส่วน2
1ส่วน2
ลบ
จะเขียนไหม
ลบ1ส่วน n เหรอ
เขียนไหมเขียนนะ บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน4อันนี้คือ พจน์แรกใช่ไหมอันนี้คือ พจน์แรกอันนี้คือพจน์2แล้วก็มันจะบวกกันต่อไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n พจน์ที่ n คิดเป็นอะไร พจน์ที่ n
ลบ1
1ส่วนด้วย
n
n บวก1แล้วก็ลบด้วย1ส่วนด้วย n บวก2เราสามารถทำเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าค่ามันเท่ากันนี่เราสามารถเอามาลบได้แทนจากกัน พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บจากการที่เราหาคือมันจะตัดกันตัดกันเหลือแค่ตัวแรกกับ ตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดกันได้เลยปุ๊บปุ๊บเหลือ ตรงนี้กับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่าของ Sn ของเราคือ1ส่วน2เอามาลบด้วย1ส่วนด้วย n บวก2ได้ค่า Sn มาแล้ว หาค่านี้พอได้ค่าของ Sn เรามา take limit
Take limit
take limit ของ Sn ก็ใส่ลิมิตทั้งสองข้างปุ๊บจะได้ว่าลิมิตของ 1 ส่วน 2 ลบด้วย 1 ส่วนด้วย n บวก2ลิมิตของ1ส่วน2ได้เป็น
1ส่วน2
1ส่วน2ลิมิตของ1ส่วนด้วย n บวก2ได้เป็น
0
0เพราะฉะนั้นลิมิตของ Sn จะเท่ากับ
1ส่วน 2
1ส่วน 2หาค่าได้หรือหาค่าไม่ได้
ได้
หาค่าได้เข้าใกล้สู่
หนึ่ง
1ส่วน 2ใช่ไหม
สอง
ได้ tapi
เนี่ยสิ่งที่ยากก็คือเราต้องหา Sn มาให้ได้ว่ามันเป็นรูปแบบไหน
Tu pakai dia dak wak situ biar dak wak tiga dak laki 1ส่วน2ลบ1ส่วน3 laki tak wak dak situ.
อันนี้เราไม่ทำใช่ไหม
Ha.
พอเราไม่ทำเราจะมองออกไหมว่ามันไปยังไง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมองออกไหมว่ามันเป็นยังไง1ส่วน6บวกด้วย1ส่วน3ส่วน4
Ya.
เราก็จะทำเป็นตัดเลย ใช่ไหมล่ะ
แสดงว่า kena mek mari wak mari mari biar dia jadi สองtu. ทุกกรณีเนาะkenaแยก jadi สองตัวเลย
ซึ่ง ฮะ น่าจะทุกกรณี ซึ่งอนุกรมแบบนี้ อนุกรมที่สามารถตัดกันได้แบบนี้ ตัดกันได้แบบนี้ ตัดกันได้แบบนี้ จะเรียกอนุกรมแบบนี้ว่า
เทเลสอะไร
เท
Telescopic
เล
Telescoping ว้าไปก็หาหมอ Par itu oh nak coba nak tu telescoping.
ถ้า telescoping คือส่วนมากมันจะมาสไตล์แบบนี้ แล้วก็เราพอเราแยกออกมาปุ๊บมันสามารถตัดกันได้
Dia kalau tak
ถ้าเอาที่ตัดกันได้แบบนี้จะเรียกว่าอนุกรมที่เป็นแบบ telescoping
อ๋อ ประตูเทียบ
ถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องจำชื่อก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร เราแค่จำรูปแบบมัน ถ้ามันมาแบบนี้ มันน่าจะไปแบบนี้แบบนี้
Pak ada อาจารย์เนี่ยโตสรุปสุดท้ายkata โดย gapo โดย comparison ke
โดย อ๋ออันนี้ ยังไม่ถึงการเอาวิธีมา เอาวิธีที่เราเรียนมา
อ๋อ
ยังไม่ถึง อันนี้แค่เรามาใส่ลิมิตกับ Sn เอง
โอ้นักการเลย
ยังไม่ถึงเรื่องนู้น
อ๋อ อย่าแน่
อันนี้โดยการหาลิมิตจาก Sn แล้วก็ถ้าแบบนู้นมีวิธีที่หนึ่งแบบลูกออก แล้วก็แบบที่เป็น compare แบบที่เป็นแบบลิมิต แล้วก็แบบที่เป็น ratio แล้วก็แบบที่เป็น root test 6ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้า
อาจารย์ kata อาจจะข้อ
แล้วก็ Maclaurin อีกอันนึง
วิธีละหนึ่งข้อ วิธีละหนึ่งข้อ
วิธีละ
น่าจะ
น่าจะ
สองพาย
ซึ่งวิธีอ่ะคือมันมีอยู่หลายวิธีก็จริง แต่ว่าพอเวลาเราเอามาทำจริงอ่ะ เราจะเลือกได้แค่วิธีเดียวใช่ มันจะดูว่าถ้าเกิดว่าแบบนี้ มันจะ fix ของมันไว้เลยว่าถ้ามาแบบ root ก็ต้องทำแบบ root test ถ้ามาแบบ ยกกำลังยกกำลัง ก็เอามาทำแบบที่เป็น ratio test ก็ได้ เอามาทำแบบ root test ก็ได้ มันจะมีให้เลือกเยอะพอเรารู้แล้วปุ๊บอ๋อพอดูแบบนี้อ๋อน่าจะทำเป็น compare นะ น่าจะเป็น limit นะ น่าจะทำแบบ ratio นะ แบบที่อาจารย์บอกนั่นเลย พอเวลาเราทำโจทย์เยอะจริงๆจะเป็นแบบนั้น พอรู้ปุ๊บอ๋อโอเค เอา root test เอา ratio test เอา compare test แบบนั้นได้เลยเนาะอ่ะข้อต่อไป
ข้าวไม่ไปนอน
จงหาว่า
Boleh pendek.
อนุกรม
Mas awal ban
2n เข้า
ส่วน n เข้า
Madi
เยี่ยมมันเอาไว้ที่หา Sn ก่อน
Tujuh
Sn
ถ้าทำเองได้ไหม
Sn เท่ากับ2
ขั้นแรกหา Sn ก่อน
2คูณ1 2คูณ
เราจะลองทำเองไหมหรือว่าจะทำโครงกัน
2 2
ตัว n ขั้นแรกเอา S1 ก่อนนะ S1 ก็คือมาจาก A1 ใช่ไหม A1 เรามาแทนเลยนะ ก็คือ2คูณกับ
1
1ได้เลยS2 ล่ะ
2 1
2คูณ1บวกด้วย
2 2
2คูณ2ใช่ไหมS3 ล่ะ
2 1 2 2 2 3
บวก
2 3
ซึ่งแบบนี้แน่นอนมันจะต้องมี2เสมออยู่ข้างในใช่ไหม เราสามารถที่จะเอา2มาอยู่ข้างนอก ดึงได้ อันนี้ดึง2มาอยู่ข้างนอกจะเหลือ1 บวก
1 2
2อันนี้ดึงมาอยู่ข้างนอก ดึง2ออกมาอยู่ข้างนอกได้ไหม
2บวก3
1บวก2บวก
ได้ไหมนี่เพราะว่าเราดึง2ดึง2ดึง2อันนี้ดึง2ออกเหลือแค่1ดึง2ออกเหลือ2ดึง2ออกเหลือ3เพราะฉะนั้นตึ๊ดตึ๊ด Sn ของเราน่าจะเป็นอะไร
2 2 n
1บวก
2บวก 3
มันจนถึงบวก n ใช่ไหมใช่ไหมซึ่งตรงนี้ตึ๊ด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 ตรงนี้ ถ้าเราคิดดู มันเพิ่มขึ้นทีละ1เพิ่มขึ้นทีละ1ทีละ1ทีละ1ซึ่งแบบนี้มันเป็น รูปของลำดับเลขคณิต
ดับเลย
ลำดับเลขคณิตซึ่งผลรวมของลำดับเลขคณิตจะมีสูตรว่า n คูณด้วย n บวก1ส่วนด้วย
N
n จริงๆไหม 2n หรือ n รู้สึกว่า 2n ไหม เดี๋ยว อยู่ใน 2 ต้องเอามาหารกับ2หมายความว่าพอเวลาเราเอามาหา1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6แบบเนี้ยบวก7บวก8บวก9บวก10สมมุตินะถ้าเกิดว่าเราจำสูตรไม่ได้
สอง
เราจะจับคู่แบบนี้ไหม1เอามาคูณกับ10 2 เอามาคูณกับ 9 3 เอามาคูณกับ8 4เอามาคูณกับ 7 5เอามาคูณกับ6ซึ่งตัวเลขอันนี้
กับ 9 3กับ 8 4 กับ 10
มันมีทั้งหมดกี่คู่นี้10ใช่ไหม
ยา
อ่ะเอา10 n ของเราคือ
10
10 บวก1หารด้วย2ดูว่าคำตอบเหมือนกันไหม
บวก 2
2 1 2 2 5 10 10ได้11ได้55อันนี้ถ้าบวกกันได้55จริงไหม เพราะว่า10บวก1ได้เป็น11อันนี้2บวก9ก็ได้เป็น11มันมีทั้งหมด5คู่ใช่ไหมอ่ะ11คูณ5เท่ากับ
55
55เหมือนกันถ้าแบบสูตรมันจะง่าย นี่ โอเค พอได้ปุ๊บข้างในเนี้ยนี่ข้างในนี้แทนค่าเป็นตรงนี้ได้เลยจะได้ว่า2คูณ n คูณด้วย n บวก1ส่วนด้วย2ตัดได้ไหม ตัดได้อ่ะตัดเหลือแค่อันนี้คูณเข้าได้ n กำลัง2บวก n ต่อไปหาค่า Sn ได้แล้วคือตรงนี้ เราจะรู้ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกต้องเอา Sn มา take limit ของ Sn โดยที่ n เข้าใกล้ infinity จะเท่ากับ ลิมิตของ n กำลังสองบวก n ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
N กับ infinity ก็ได้ศูนย์ ศูนย์
Infinity กำลัง infinity กำลัง
เอ้ย
ลูกออก
เอ๊ะ
Infinity บวก infinity ได้ infinity
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่
ไม่อยาก
ฮ่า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 
อันนี้แบบ telescoping อันนั้นแบบลำดับเลขคณิต แต่เดี๋ยวจะมีแบบลำดับเรขาคณิต
Ya ada wapo tu.
ฮะ
Wapo.
ลำดับมันมีเยอะ แต่ในนี้ที่ให้รู้จักแบบ harmonic แบบ telescoping แบบเรขา แบบลำดับ แล้วก็แบบ P
Oh, ni lambda apa ni?
น่าจะ 5 อันนี้ telescoping อันนั้นลำดับเลขคณิต
ลำดับเลขคณิต
ซึ่งลำดับเลขคณิตอ่ะนี่มันจะอยู่ข้างในเนี้ยนี่ลำดับเลขคณิต
Oh, nak duduk dalam ni. Tak boleh ada duduk luar.
ถ้าเลขา
ฮะ
Tak boleh ada duduk luar. อนุกรมเลขคณิต
ไปแต่อักษรไป
ถ้าเลขาแล้วนอกเหรอ
อนุกรมเลขคณิต
มันก็จะอยู่สไตล์ข้างในเหมือนกัน อยู่ข้างในจะบอกว่ายังไงดีมาอันนั้นมันคือค่าคงที่ของมันอะ
Bukan sampai duduk dalam wong
ใช่ อันนี้นะ ลองดูนะ อันนี้จากตรงเนี้ยปุ๊บ ตรงนี้ถ้าเราจะคุ้นตาแบบคุ้นตามากๆนั้น มันจะอยู่ในรูปของนี้ใช่ไหม i เริ่มที่ i เท่ากับ 1 โดยที่ i ถึง infinity ใช่ปะหรือว่า i ถึง n หรือว่า i น่าจะ i ถึง infinity ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนจาก
อืม
n เป็น i อ่ะ อันนี้ค่าคงที่ ค่าคงที่ของอนุกรม ค่าคงที่ของ summation เราสามารถดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอกได้ อ่ะ จะได้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอาจารย์ก็ให้สูตรมาแล้ว ก็คือสูตรตรงนี้
อ๋อ
จะได้ว่า 2 คูณด้วย i แทน i เนาะ ไม่ใช่ i n เลย n หรือ i น่าจะ n n อ่ะถูกแล้ว 2 n คูณด้วย n บวก 1 อันนี้ 2 คือมาจากตรงที่อยู่ข้างหน้าเนาะ
Tak ada.
ซึ่งค่า summation ของ i จะได้เป็น n คูณด้วย n บวก 1 ส่วนด้วย 2 อ่ะอันนี้ตัด 2 ตัด 2 ก็จะเหลือแค่ n คูณด้วย n
nak
บวก 1 ซึ่งเอาตรงเนี้ยมาหาค่าลิมิต
Tak narak lu mau ah.
ได้เลย
Kayak oh no.
เอาแบบนั้นก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้
หาข้าวไม่ได้แล้ว
Payah oh
ดูออก
Banyak.
โอ้ข้อ3แบบลบ
มันเหมือนอะไรสักอย่างมาแบบ
แบบลบก็ จะ มึนนิด
อ่า
หน่อยมั้ง
รูปแบบนี้ใช่ไหม
Aduh lah. Tengok
n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง n บวก n n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง
Arabi ya.
ถ้าเรขาคณิตดูเยอะหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
ถ้าเรขาคณิต
เรขาคณิตตก ข้างในนี้มันจะเพิ่มขึ้นเป็น
Yang เท่าตัว
เป็นเท่าตัวใช่
อ๋อ
Wakil kepak orang nakal weh.
Oh, kok ni
Ah, ya.
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เจ้าตัว อ๋อ โอเค โอเค Cong pucuk masuk ha.
Betul-betul yak subuh lagi nampak langit tu. Pak ibu kelip pagi tadi ya. Subuh nampak kepala tu.
Okey, okey,
Internet ของเราก็
Okey.